มาดูปรากฏการณ์นะครับ หลังจากฝนตกตลอดต่อเนื่อง 3 วันนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นกแซงแซวครับ พากันมากิน ตัวอะไรรู้ไหม มากินแมงเม่าครับ ปรากฏการณ์แบบนี้หาดูไม่ได้ง่ายนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับ ที่ นกแซงแซวนะครับ พากันมากินแมงเม่าที่นี่ ปกติเห็นแต่แมงเม่าบินออกมาจากรูนะครับ แต่ครั้งนี้มีนกมากินด้วยนะ นี่ครับ ความอัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ เป็นวัฏจักรชีวิต แมงเม่าเยอะมากครับ นะครับ นกแซงแซวมาเพียบเลย ครั้งแรกนะครับที่เห็น ผมชื่อแสน แสน ธรรมาวตาร